And I gotta let it show. Show up on the scene, walk right through the door. Got a nigga on repeat, it's my double up flow. Vibrate the whole building, name ringing through your phone. Waiting till the smoke clear, can you see me through the
เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม GORNFER เช่นเคยนะครับ ก็อยู่กันในเกม จี ที เอ San Andreas นะครับผมก็ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมวันนี้เราก็จะเอาอ่า ทริคกวนๆในเกม จี ที เอ San มาแจกจ่ายกันหน่อยนะครับผมก็ ส่งต่อกันมาจากเครดิตใครไม่รู้ว่าจำชื่อไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง description นะครับเครดิตอ่ะ ก็เขาลงไว้นานแล้วแหละแต่นี้ก็มาลงใหม่นะครับเป็นอ่า mod นะครับผมสูบมา สวีทนะครับสวีทรู้จักไหมสวีทอ่ะเด็กๆเด็กๆควรไม่รู้หรอกเนาะ เด็กๆอย่ารู้เลยนะครับผมสวีทอ่ะ พวกกัญชาพวกที่ไม่ดีไม่ดีนะครับผมก็ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการอ่ะ วิธีการลงแล้วก็วิธีการ ใช้ mod นะครับการแรกก็เน้นเลื่อนหน้าจอลงแบบนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็ คำว่าอ่ามารินะครับนี่ M A R I นะครับกดเลยปึ๊ก นี่นะครับ <laughs> มันก็ประมาณนี้นะครับผม ก็มันจะ ทำอะไรไม่ได้นะครับจนกว่ามันจะเสร็จเองนะครับแต่ถ้าเราดูดบ่อยๆมันจะหน้าจอเนี่ยมันจะ หน้าจอมันจะแดงกันหมดเลยเหมือนกับว่าเราอ่ะเมินกัญชาเออเหมือนกับว่าเราดะเรายันมองอะไรไม่รู้เรื่องตาลอยอ่ะ เราก็ต้องวิ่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 งเรื่อยๆจนกว่ามันจะหายแดงนะครับ มันทำมาก็สุดยอดนะครับผมก็เดี๋ยวจะจะสอนวิธีการลงอ่ะมีควันด้วยเห็นไหม ก็คลิปคลิปนี้สอนดูดกัญชานะครับเล่นๆไปนะครับผมเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นี่เขาเรียกว่าอะไรเขาไม่ได้เรียกกัญชานะ บาลากุบาลากุเว้ยเออ กัญชานั่นแหละครับจุดตรงนั้นแล้วก็ดูดตรงบ้องอ่ะ บาลากุเขาใช้สายนะครับคนละแบบกัน แต่ถ้าจะดูดก็ดูดได้เหมือนกันนะครับบาลากุแบบกัญชากัญชาแบบบาลากุก็ แล้วแต่คนผสมนะครับแต่ นี่มันในเกมนะครับอย่าไปซีเรียสก็ทำเพื่อความสนุกสนานนะครับผม แม่ดูทรงทรงผมนะครับ ทรงผมแหวกกลางเขาด้วยนะแหมเป็นทรงที่ผมปลื้มมากนะครับชอบชอบชอบสมัยนี้เขาฮิตแบบนี้แหละ อ่าต่อเอาหาเยียดเสร็จแล้วนะครับ ก็ถ้าเราถ้าเราดูดบ่อยสักสองครั้งเนี่ยมันจะทำให้เราตาแดงนะครับ อ่า หมดก็จะมีแค่นี้แหละครับนี่ นี่นะครับ ก็รู้วิธีกันแล้วนะครับ ตอนแรกถ้าสมมุติว่า เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราเราเราต้องหาแบบนี้นะครับ คือแบบ เราหาเก้าอี้ที่มุมมุมดีๆอ่ะสมมุติเราจะหานี่ เก้าอี้แบบนี้เราก็ขยับมาให้มันดีๆหน่อยนะครับ ให้มันพอดีพอดีแล้วกดเลื่อนลงมา แล้วก็เนี่ยคำว่ามาลีนะครับ M A I M A R I นะครับมาลิแล้วกดปุ๊บใช้หมด แต่ตอนนี้มันก็ยังไม่ได้นะครับ ต้องวิ่งอ่ะ วิ่ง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  โอเค มันจะดูดต่อเนื่องไม่ได้ เดี๋ยวจะทำให้ยัน ใช้ดู ปุ๊บ ยังไม่ได้ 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 หาได้แล้ว <coughs> นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงกันเลยดีกว่านะครับ มากันเลย เอาละครับผมก็เรามาดูวิธีการลงอ่า mod อ่าดูกัญชากันเลยนะครับผมก็อันดับแรกก็เข้ามาที่ อี เอส ไฟ Explorer กับ จี ที เอ ดอท ไอ เอ็ม จี ทู นะครับผมใช้สองแอปนี้เท่านั้นนะครับ ก็เข้ามาที่ อี เอส ไฟ Explorer ก่อนนะครับ อ่า เอส ดี card ศูนย์นะครับผม เข้ามาที่ไฟล์ MEGA MEGA download นะครับ แล้วก็อันนี้ ปุ๊บ กดแตกไฟล์ไปเลยครับ กดแตกไฟล์ เข้ามาข้างในนี้นะครับ อันนี้ นะครับผม นี่มันจะได้อ่ะตัวนี้มาทั้งหมด สามอย่างไอ้สองอย่าง แต่ข้างในนี้ก็จะเป็นรวมเป็นสามนะครับ วิธีการลงก็เอาตัวเนี้ย Copy หรือว่าตัดก็ได้นะครับ พลิกหน้าจอมา Android เข้ามาที่ Android Data นะครับ Android Data จี ที เอ เออไม่ใช่ com rockstar game gta sa นะครับ แล้วก็วาง วางไปเลยครับ ก็ผมวางไว้แล้วนะครับ ผมก็ พอวางเสร็จแล้วก็ยังไม่เสร็จนะครับ กลับเข้ามาเข้ามาที่ จี ที เอ สาม นะครับผม แล้วก็ จำชื่อจำชื่อไว้นะครับ อย่าลืมนะครับ นามสกุลตัวนี้ก็จะเป็น I I P F นะครับ ไม่ใช่ ดี เอฟ เอฟ นะครับจำไว้ อันนี้จะเป็น ดี เอฟ เอฟ นะครับ เราดู เข้ามาที่ จี ที เอ ดอท ไอ เอ็ม จี ทู นี่แหละ <coughs> เข้าไปครับ เข้ามาที่ Open เอ็ม ไอ จี ไอ เอ็ม จี Android Data com rockstar game file T W B T X D B แล้วก็ จี ที เอ สาม ดอท ไอ เอ็ม จี ปุ๊บ เมื่อกี้มีคำว่าอะไรมั่ง กัน ขีด ดิวโด นี่นะครับ ดิวโดศูนย์หนึ่ง ดี เอฟ เอฟ นะครับ แล้วก็กด replace นะครับ เข้ามาที่ เอ็ม อี จี เอ เอ็ม อี จี เอ download แล้วก็ตัวนี้ จี ที เอ สาม แล้วก็นี่นะครับ กด select ไปเลยนะครับ แต่ผมกดแล้วก็พอมันกดแล้วมันก็จะรอแป๊บหนึ่งนะครับ พอเวลามันเสร็จแล้วอันนี้มันจะเด้ง เด้งมานะปุ๊บกลับมาเป็นแบบนี้นะครับ นั่นคือลงเสร็จแล้ว ต่อไปก็ลงสวีทนะครับ นี่นะครับมันจะมี .eff .dff อยู่นะครับ ดูเอาไว้เราต้องลง ifp นะครับ กดมาครับ อย่าไปลง dff นะครับ กดเข้าไปกดแช่นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ สวีทนี่เขียนให้เต็มนะครับ เขียนให้เสร็จ เขียนชื่อให้ครบนะครับ สวีท แล้วก็ ifp เนี่ย .ifp replace เอ้ย Android เฉยเลย เอ็ม อี จี เอ เอ็ม อี จี เอ download แล้วก็ตัวนี้ จี ที เอ สาม แล้วก็นี่นะครับ Sweet ไอ เอฟ พี ดูนามสกุลนะครับ ไอ เอฟ พี นะครับนี่ <coughs> กด select ไปเลยครับ พอกดเสร็จแล้วมันก็จะเด้ง ปุ๊บแบบนี้ แล้วก็นั่นคือการลงเสร็จแล้วนะครับผม แล้วก็วิธีใช้ก็ แบบเดิมนะครับกดมารินะมันจะเขียนว่ามารินะครับ M A R I นะครับอ่ะสำหรับผมวันนี้GORNFERก็ต้องขอลาเพียงนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ